สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้วิถีชาวบ้านก็ มากับรอยซับน้ำโชคครับพี่น้องครับ เพื่อมาตามต่อโค้งสุดท้าย ของน้องเฟิร์นนะครับ น้องเฟิร์นคนฝันแม่น หรือน้องเฟิร์น ต้นมะขามยักษ์ครับพี่น้องครับ ว่าเพิ่นจะมีเพิ่มเติมจังไดแน่ หรือมีเด็ดๆตัวใดแน่ ตามมาด้วยกันครับพี่น้องครับ ตามมาครับ
สวัสดีครับน้องเฟิร์น
จ้า สวัสดีค่ะ
วันนี้แอดมินร้อยทรัพย์นำโชค สิมาตามเลขโค้งสุดท้ายกับน้องเฟิร์นเนาะ ว่ามีเพิ่มเติมหรือมีเปลี่ยนแปลงหยังบ่เนาะ
ก็มีเพิ่มตัวหนึ่ง
อ๋อ เพิ่มตัวหนึ่ง
จ้ะ เพราะว่า FC หลายๆช่องเนาะที่เฟิร์นดูคอมเมนต์น่ะเขาก็ตีเข้ามา เหมือนกันหลายคนอยู่ค่ะ เขาบอกว่าบ้านเลขที่ป้านี่ก็7แล้วก็โลงศพก็4เขาให้ติด74ไปด้วย
อ๋อ ขอให้ติด
ตัวเดียว
74ไปด้วย เพราะว่า
ใช่
FC ตีมาคราวก่อนก็เข้าพอดีเนาะ
เข้าตั้งแต่90 90 นี่2งวดเลยที่เขาตีให้นะคะ
อ่า อ่า
จ้ะอันนี้เขาก็ตีเหมือนกันเป็น74
FC ตีมาให้เล่นนำมาฝาก FC ช่องร้อยทรัพย์นำโชคเผื่อชอบเนาะ <laughs> เลขตัวเดิมมีเลขอะไรบ้างเนาะ
เลขตัวเดิมก็ นี่จ้ะเหมือนเดิมเลยที่เฟิร์นเขียนเอาไว้ ก็เลขฟันก็179จ้ะ179ก็เป็น176ได้เหมือนกัน
อ๋อ
จ้ะเพราะว่าเลข9 กับเลข6ตัวเดียวกันส่วนมากคนจะเปลี่ยนแค่2ตัวนี้แค่นั้นนะคะตัวอื่นไม่ได้เปลี่ยน
เลข9 กับเลข กับ
จ้ะแล้วก็แยกออกให้ก็เป็น17 19 16 79 76ค่ะส่วนเลขที่เฟิร์นชอบเลยนะคะที่วงกลมไว้ เป็นพิเศษก็จะเป็น70 75 79แล้วก็40 ค่ะส่วน3ตัวเนี้ยน่ะส่วนมากจะออกบ่อยถ้าเฟิร์นฝันเห็นบ้านป้าเนี่ย
อืม ครับ
3ตัวเนี้ยจะเข้าตลอด ค่ะ
อืม
ก็เลยวงเล็บให้เป็นพิเศษตรงนี้
วงกลมให้เป็นพิเศษถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ส่วนเลขชอบก็มี40 41อันนี้ปล่อยตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
จ้ะแล้วก็เพิ่มมาตัวเดียวคือ47 74นี่แหละค่ะ
47
74ตัวเดียว
ที่ว่า FC เขาตีให้เนาะ
ใช่ค่ะคนก็เลยเขียนติดเอาไว้ด้วย
อ๋อ อืม
74
แล้วน้องเฟิร์นมีฝันมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีฝันเพิ่มเติมถ้าฝันก็จำไม่ได้
เหรอ ถ้าฝันก็ฝันเป็นตัวเดิมจำไม่ได้แบบไม่ได้ตัวเลขฝัน
ใช่เราจำได้แค่ฝันนี้ค่ะอันนี้ที่เราเล่าให้ฟัง
อืม
นอกนั้นก็ฝันแต่ว่าจำไม่ได้ว่าฝันว่าอะไร
อืม อืม
จ้ะ
นึกว่าที่ว่ามานี่โค้งสุดท้ายนึกว่าฝันย้ำตัวเดิมตัวเดิมแต่ถ้าเราไม่ฝันมันคงจะย้ำตัวเดิมแล้วเนาะ
ค่ะส่วนมากก็จะเป็นตัวเดิมนี่แหละค่ะตัวที่เราให้ไปตอนแรกนั่นแหละ
อืม อืม
ถ้ามีเน้นก็เน้น3ตัวนี้แหละค่ะส่วนมากจะออกบ่อยถ้าฝันเห็นบ้านป้า70
อืม
75แล้วก็79
70 75 79
ค่ะ
FC เห็นแล้วก็ไปหาซื้อหาจับหาจองลอตเตอรี่รัฐบาลไทยได้เลยเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้มันยังคงจะมีอยู่เนาะ
มีอยู่ค่ะแต่ว่า79ก็น่าจะหายากแล้วไม่รู้มันตรงกับเลขอะไรเฟิร์นก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะหายากนิดนึง เลขแรกก็จะมีเยอะอยู่เฟิร์นก็ได้อยู่เพราะเฟิร์นซื้อตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ อืม
ตั้งแต่ฝันปุ๊บอ่ะเฟิร์นก็ไปซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เลย แต่ตอนนี้น่าจะหายากนิดนึง
มัน ใกล้จะ วัน
ค่ะใกล้แล้ววันนี้ก็นั่นแหละเกือบแล้วอีกไม่กี่วันก็ออกแล้วจ้ะ
ออก นี่เนาะเลขทูบด้วยเลขน้องเฟิร์นเขาชอบไหมเลขทูบ
อ๋อเลขธูปเฟิร์นก็ลืมไปเลยเลขธูปวันนั้นที่เส้นเนาะวันที่ 12ที่ผ่านมาก็เป็น784นะคะ
ครับ 784
ค่ะ
คือเลข7เลขทูบไม่ น้องเฟิร์นนำมาเพื่อให้ FC ดูเนาะเผื่อชอบเนาะ
ค่ะเผื่อมีคนชอบเลขธูป
เผื่อมีคนชอบ
เพราะว่าแต่ก่อนก็เคยออกเลขธูปครั้งหนึ่งที่603หรือยังไงนี่แหละค่ะ ตอนที่ออกนะ
เลยนำมาฝาก
ใช่
เผื่อ FC ชอบเลขตัวนี้ตรงใจกับเลข ในใจเราเนาะ
ค่ะ
ก็จะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวด
ใช่
ประจำวันที่1 มิถุนายน 2567 เนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ฝันไม่อะไรเพิ่มเติมแต่ ยังย้ำเลขเดิมเหมือนเดิม
ย้ำเลขเดิมเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลง
ตัวเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยแค่เพิ่มเข้ามาเป็น74ตัวเดียวที่ FC เขาตีให้
74ก็ตั้งแต่คราวนั้นก็เขียนไว้ไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นยังไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนเหรอ 74
แต่มีคนตีไว้อยู่แต่ว่าเฟิร์นไม่ได้เขียนไว้เพิ่งมาเขียนนี่แหละค่ะ
ตอนเลขชอบก็เขียนไว้ไหมเนาะ
ตอนแรกชอบไม่ได้เขียนเฟิร์นเขียน79
เหรอมา 79กับ69เนาะที่ว่า79 อะไรก็มา
ค่ะ 79 แล้วก็มี40 40กับ79น่าจะประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าเลข
ตอนแรกเลย
79เลยเขียนมาเป็น69กลับให้เขาแค่นั้นเองเนาะ
เพราะว่าอันนี้พอเฟิร์นมาฝันได้79เฟิร์นเลยมาใส่ตรงนี้แทนเราเลยไม่ได้เอามาใส่ตรงเลขชอบแต่ว่าเฟิร์นก็วงกลมให้แล้วอยู่ในเลขชอบของเราเหมือนกัน
ครับ เพราะว่าเลขชอบก็มีเลข79ที่แยกให้ก็79ก็มี79 76คือตัวเดียวกันอยู่แล้วนะ6 กับ9ตัวเดียวกัน
ใช่ ค่ะ
เลยแยกให้ ก็มี ที่ฝัน3ตัวคือเลขฝัน3ตัวน้องเฟิร์นคนฝันแม่นฝันแม่นอยู่แล้วแหละ
<laughs>
<laughs> เข้าตลอด
รอดูงวดนี้จะมาไหมเนาะเป็นแนวทางอีกงวดหนึ่งเพราะว่ามัน
เราดูงานนี้
รอบนี้เข้า3งวดติดแล้วตั้งแต่วันที่16เมษายน16เมษายนนั่นน่าจะเป็น89 79ประมาณนี้นะคะที่ออกบนล่างแล้วก็
ออกบนล่าง
พองวดถัดมาก็ 16แล้วก็ล่าสุดนี่ก็90
16
60
บนล่าง3 งวดติดเลยเนาะ
บนล่างใช่ลองดูงวดนี้ว่างวดนี้จะมาไหม
แต่ลอง ถ้างวดนี้ปังเหมือนงวดก่อนคงจะได้ฉลอง
ฉลองอีกเหมือนเดิมเราก็จะเส้นหัวหมูเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมเนาะ เส้นหัวหมูเหมือนเดิม
เพราะว่าส่วนใหญ่ปู่ต้นมะขามนี่แกจะชอบหัวหมู ค่ะ เราก็เส้นหัวหมูตลอดเลย
เส้นหัวหมูตลอด
ใช่ค่ะเราจะเส้นตลอดแบบนี้ถ้าเราถูกปุ๊บเราก็จะเส้นเรื่อยๆเลยแกก็จะได้เรื่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นหัวหมู
เป็นหัวหมู
ค่ะ
พวกลำลัง ท่านคงไม่ชอบมั้ง
ไม่ได้บนเลยไม่ได้บนไว้เลยลำแต่ส่วนใหญ่ก็จะบนหัวหมูไว้ตลอด
ไม่ แล้ว อ๋อ
ค่ะท่านก็จะได้ทานหัวหมูตลอดเลย
ถ้า FC อยาก
<laughs>
มีจิตศรัทธามีอะไรจะร่วม แก้บนหัวหมูก็
ค่ะก็สามารถร่วมได้ถ้าเลขเข้าเนาะก็ช่วยกันได้ค่ะเพราะว่าเฟิร์นก็รวบรวมมาซื้อหัวหมูด้วยแล้วก็ของเส้นไหว้ต่างๆพวกผลไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าได้เข้าเนาะ ช่วยกันได้ ของเซ่นไหว้ต่างๆถ้า FC ได้โชคได้อะไรจากน้องเฟิร์นจากต้นมะขามยักษ์
ค่ะ
ก็ ร่วม หัวหมูแก้บน
ค่ะใช่ค่ะ
ได้ จะได้อะไรเสริมโชคต่อโชคต่ออะไรต่อไปใน งวดหน้างวดต่
งวดต่อๆไป
อไปเนาะ
ค่ะ
นี่คือก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ แอดมินก็มาเพื่อโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายตัวเดิมไม่เพิ่มเติมไม่เปลี่ยนแปลง
ตัวเดิมใช่ ค่ะ
ถ้า FC เห็นแล้ว ก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้เผื่อได้2ตัว3ตัวเนาะเผื่อได้รางวัลใหญ่ๆเพราะมันไม่มีแต่รางวัลที่1กับเลขท้าย2ตัว3ตัวเนาะ
ใช่
มันมีรางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลที่4ที่5อีกเนาะและเลขท้าย3ตัวหน้าอีกเนาะ3ตัวละท้าย2ตัวท้าย สำหรับคลิปนี้แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคขอขอบคุณน้องเฟิร์นที่มาย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายให้กับแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคในครั้งนี้เนาะ แล้วน้องเฟิร์นมีอะไรจะพูดกับ FC บ้างไหมเนาะ
ก็ วันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วก็ถูกหวยทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเลขของน้องเฟิร์น โค้งสุดท้ายบ่เปลี่ยนแปลงยังเป็นคนเดิมยังเป็นตัวเดิมคือเก่า